Talk Buster ครับอยู่กับศิวาและก็อุ้งนะครับที่ Casty Studio นะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของโอ้โหหนัง
นะ
หนังภาคสามเพิ่งฉายเข้าไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ
เออ เพิ่งฉายเลย
ประกาศทำภาคใหม่แล้ว
อ่าใช้คำว่าเป็น
นะครับ
spin-off ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่คือมันเป็นแยกอ่ะ
อืม เป็นแยกออกมา
อ่าแต่เรื่องราวมาจากเอ่อของหนังภาคสามจักรวาลเขา
จักรวาล จักรวาลธี่หยด
อืม
นะครับแน่นอนครับที่เราพูดถึงตอนนี้วันนี้จะมาพูดถึงสมิงเขาขวาง
ครับ เออ
หนังภาคต่อที่กำลังเป็นเป็นกระแสตอนนี้
ใช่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 
ภาคสามกำลังฉายอยู่นะแต่จะมาพูดถึงสมิงเขาขวางก่อน
อ่ะ อืม
อ่าเพราะเรารีวิวธี่หยดสามไปละ
ใช่ใช่ครับ
อ่าวันนี้จะมาพูดถึงสมิงเขาขวางบ้างว่าคิดว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าจริงๆนะผมมาได้ยินคำว่าสมิงเขาขวางตั้งแต่ธี่หยดสองเพราะว่ามันมีฉากที่ต้องเข้าป่าพอมันเข้าป่ามันเลยทำให้คนไทยเราอ่ะมันนึกถึงคำว่าอาถรรพ์ในป่า
อืม อ่า อ่า
เออแล้วมันก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมี moment แบบเข้าป่าแล้วไปลุยในป่ามันเจอต้องเจออาถรรพ์อะไรบ้างสมิงเขาขวางมันเลยเริ่มต้นในตอนนั้นผมก็เลยรู้เรื่องราวว่าเออมันถ้ามันมีมันน่าจะสนุกนะ
อืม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  อืม อ่า อ่าใช่แล้วก็ได้ยินเต็มๆเลยคือในธี่หยดสาม
เออ ใช่
ที่แบบตัวของพี่ยักษ์เหมือนมีฉากที่พูดกับจ่าพันว่าจ่าจำตอนจำตอนที่เราอยู่ในอยู่เขาขวางได้ไหม
อืม อืม
ว่าเราทำยังไงบ้าง
อืม
อ่าในเนี้ยก็จะให้เราได้เห็นแบบนั้นแบบนั้นเลย
ใช่ ใช่ใช่ถ้าคุณไปดูธี่หยดอะมันจะมีซีนที่เขาเขาพูดกันกับกับพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์
ใช่ จากจากจ่าพันกับพี่ยักษ์นี่ที่อยู่ด้วยกัน
ใช่ แล้วก็รอดกันมาไง
แล้วก็รอดกันมาได้
อ่านะฮะ spoil แอบก็บท
นะครับ
ตัวนักนักแสดง spoil หนังเรื่องตัวเอง <laughs> เออ
เออ คือเหมือนเหมือนเป็นการวางเขาเรียกว่าไงถ้าในสมัยนี้เหมือนเรียก
เออ
cameo หรือว่า Easter egg เหมือน
เออ Easter egg ใช้คำว่า Easter egg
Easter egg Easter egg เล็กๆน้อยๆเอาไว้เพื่อที่จะดึงไปสู่หนังเรื่องต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ธี่หยดสามยังฉายอยู่นะ
อืม ยังฉายอยู่
ไปดูก่อนนะเออเพื่อที่ให้เราได้ได้สนุกได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ เออแอคชั่นมันแน่นอนบอกเลย
แอคชั่นมันเต็มที่นะครับแล้วก็สมิงเขาขวางก็คาดหวังว่าคงจะมีแอคชั่นแบบนี้แหละ
นะฮะ เออจริง
เออผมก็ผมก็คิดว่าคงจะมีแอคชั่นแบบนี้แหละเขาขวาง
จริง ความความเป็นความเป็นอาถรรพ์ในป่าที่ผมนึกอย่างแรกเลยก็คือเสือสมิง
อืม อืม
อันเนี้ยนึกถึงได้อย่างแรกเลย
พูดถึงชื่อสมิงเขาขวางก่อนแล้วกัน
เออ
สมิงเขาขวางคืออะไรมันคือนิยายอีกเล่มหนึ่ง
นี่อันนี้ผมพูดผมผมออกตัวก่อนเลยนะผมไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เลย
เออ ต้องบอกต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนนะพวกผมไม่ยังไม่ได้มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นเพียงแค่
<laughs> ไม่มี ไม่มี
อ่าทฤษฎี
ทฤษฎีหนึ่งที่เราที่เรามาพูดกัน
ทฤษฎี ที่เราเราคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
อ่าโดยที่เราได้เอาจากข้อมูลที่เรามีมาณตอนนี้จากการดูหนังเท่านั้นนะ
อืม จากการดูหนัง
จากการดูหนังเท่านั้นนะแล้วเอามารวมๆกันเป็น
ใช่
เป็นช่วงนี้ขึ้นมาอาจจะตั้งชื่อเลยนะว่าทฤษฎีสมคบคัด
เออ <laughs> ใช่
เออ อ่ะ
เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นน่ะเบื้องต้นจากที่เรามีข้อมูล
วิเคราะห์เบื้องต้น แต่ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลใดๆมาทั้งสิ้นเอาจากประสบการณ์ของเราจากการดูหนังมาล้วนๆเลยนะครับ
อ่า ใช่ใช่ถ้าถ้าคุณดูอยู่คุณก็สามารถแชร์แนวคิดมาได้นะว่าเออคุณมีทฤษฎีในมุมมองของผู้ชมว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้ได้นะอันนี้ได้เราจะได้มาแชร์ข้อมูลกัน
อืม อ้าว ใช่ ใช่
เออ
สมิงเขาขวางคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลย ผมที่ผมรู้ข้อมูลมาตอนนี้คำว่าสมิงเขาขวางเนี่ยมันคือหนังสือนิยายอีกเล่มหนึ่ง
อืม นะ
นิยายอีกเล่มหนึ่งของคุณกฤตานนท์ที่เขียนธี่หยดนั่นแหละ
อ๋อ เจ้าของเรื่อง
ใช่ เจ้าของเรื่องเลย เจ้าของเรื่องคนนี้เนี่ย เริ่มแรกเขาเขียนเรื่องธี่หยดใช่ไหม เป็นนิยายขึ้นมา
อ่า
เป็น เป็น เริ่ม เริ่มจากเป็นบล็อกก่อนในพันทิป เป็น เป็นกระทู้ในพันทิป
อืม
มาเป็นเรื่องเล่า มาเป็นนิยาย อ่ะ มา มาเป็น เป็นกระทู้ เป็นนิยายแล้วก็เป็นเรื่องเล่า
กระทู้นิยาย เรื่องเล่า
นะครับ ทีนี้ไอ้นิยายนี้เนี่ย โห คนพูดถึงเยอะมาก ธี่หยดผมจำได้เลยตอนผมอ่านกระทู้อะ โคตรสนุก
อืม
โคตรสนุก ไม่รู้จริงไม่จริงแหละ แต่โคตรสนุกเลย
อืม
แล้วเขาก็มีการเขียนนิยายขึ้นมา ก็คือ สมิงเขาขวาง
อ่า
นอกจากสมิงมีกระสือด้วยนะครับ
เออ
บอกเอาไว้ก่อนนะฮะ
อันเนี้ยมันอยู่ในจักรวาลใกล้ๆกันน่ะเออ
ใช่ ใช่ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงสมิงเขาขวางนะครับ เป็นเรื่องที่ ข้อมูลที่ได้มาตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในธี่หยดภาคหนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
อ่า นั่นหมายความว่าตระกูลตัวยอ ยังอยู่กันครบ
อ่ะ
ยังไม่เจออีผีชุดดำ
ยังไม่เจอ
แต่ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอีผีชุดดำอาจจะ อยู่ในเขาขวางแอบแอบอยู่ เห็นพี่ยักษ์ว่า
เออ
โอ้ยไอ้นี่มันไฟดีเว้ย
อ่า
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครอบครัวมันคงจะจะเจ๋งแน่นอน
เออพี่ยักษ์เป็นทหารมาด้วย
อ่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ มาตามในธี่หยดภาคหนึ่ง อาจจะมีการวนอย่างนี้
เออ
อาจจะมีการวนอย่างนี้หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่า
คิดเล่นๆ
อันนี้อันนี้เป็นการเป็นการวิเคราะห์คร่าว
คิดเล่นๆ คิดเล่นๆ นะครับ เป็นเรื่องราวก่อนที่จะเกิดในธี่หยดหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับเหมือนกับว่ากลุ่มพี่ยักษ์เนี่ย
ๆอืม
เขาเป็นทหารมาก่อน เขาเป็นทหารใช่ไหม
อืม อืม
ตัวของจ่าพันเป็นอดีตทหาร
อดีตทหารรุ่นพี่
นะครับ รุ่นพี่ รุ่นพี่ของพี่ยักษ์เลยนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องเหมือนไปทำภารกิจในการไปตามหาตัว ใครสักคนหนึ่งที่หายสาบสูญไปในป่า
อืม
เหมือนอังกอร์เลย
เออ
เข้าไปเหมือน เหมือนเลย แล้ว แล้วพอเข้าไปในป่าเจออะไร เจอคำสาป เจอผีป่า เจออาถรรพ์ในป่า
อ่าอ่าอ่า
นะครับ มีทั้งเรื่องของ อ่ะ หลักๆเลยที่เจอในเรื่องแน่นอน เสือสมิง
เสือสมิง
เสือสมิงมาแน่ๆ เสือสมิงคืออะไรอ่ะ เสือสมิงก็คือ คือเสือ ที่กินมนุษย์เยอะ
อืม
อ่า ที่ ที่กินมนุษย์ ที่ฆ่ามนุษย์เยอะมากๆ จนทำให้วิญญาณของมันเนี่ย ปนเปื้อนความชั่วร้ายของมนุษย์แล้วก็กลายกลายเป็นเสือสมิงที่สามารถจำแลงกลายเป็นมนุษย์ได้
อ่าอันนี้เคยได้ยิน เออ
นะครับนี่หนึ่งละ
มีมีพลังอาถรรพ์ของเขา
ใช่ มีพลังอาถรรพ์สามารถจำแลงกายได้ สามารถมาหลอกล่อมนุษย์ให้ ให้เหมือนกับว่าให้ลงมาให้มันกินได้อะง่ายๆเลยนะครับ
อืมอืมอืมเขาแปลงกายได้นั่นแหละเออ
ใช่ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่แบบจะเห็นอยู่ในในป่าก็เป็นพวกผีโป่งผีโพงผีพราย
อ่าผีโป่งผีโป่งนี่ได้ยินผีพายเคยได้ยิน
อ่า ไอ้พวกพวกเนี้ยผีผีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะอยู่ในป่ากันอยู่แล้วพวกผีป่าเรียกรวมๆว่าผีป่าแล้วกัน
ผีป่าผีป่า
ผีป่าแล้วก็เรื่องของอาถรรพ์ภายในป่าทั้งสิงสาราสัตว์
อืม
อันเนี้ยผมว่าน่าจะได้เห็น
เจ้าที่อะไรเงี้ยโอ้มาเต็ม
อ่า ผมว่าน่าจะได้เห็นกันแล้วตัวละครเก่าๆที่แบบเราเคยเห็นกันมาเนี่ยก็อาจจะได้มีการพบเจอพบเห็นกันมาด้วย
อืมอืม
นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันคือเรื่องราวก่อนที่จะเกิดในธี่หยดหนึ่งเพราะงั้นตัวละครอย่างอ่าอีหมอเสมอาจจะกลับมานะ
มีโอกาส
รออยู่นะ <laughs> ผมคาดหวังให้คุณกลับมา
เออ ผม
ผมติดใจหมอเสมมากเลยผมเป็นคนติดใจหมอเสมมากเลยผมคาดหวังให้หมอเสมกลับมาเพราะเพราะว่าพอเข้าป่ามันจะต้องมาหาพรานในพื้นที่ไง
เออ ถูก
เออหมอเสมเป็นจอมขมังเวทแห่งเมืองลับแลนะเว้ย
เออ
มึงออกมาให้สาวกรี๊ดอีกสักรอบก็ได้นะ
ก็ได้นะ
เออคือคือแบบจ่าประพันธ์มาเจอหมอเสมเคยเคยเจอหมอเสมมาก่อนแล้วก็เลยแบบเฮ้ยชวนมาเป็นเป็นเป็นทีมในการเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหมอเสมแกนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นคนที่กรี๊ดกราดกันมากเลยนะแค่เดินผ่านนี่ขนาดแค่เดินนะไง
เออ เออใช่กรี๊ดกร๊าดมากผมรอคอย ผมรอคอยอย่างมากเลย
ชอบมากเลยนะ
แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ผมว่าน่าจะได้โผล่เข้ามา
อืม
นั่นคือ น้ำเพชร น้ำเพชรคือลูกสาวจ่าประพันธ์
อืม มีโอกาสมีโอกาส
เพราะว่า ไม่บอกไปสปอยไปดูธี่หยดสามก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าน้ำเพชรคือใคร
เอาไปดูธี่หยดสามก่อน อืม
รู้แค่ว่าน้ำเพชรคือลูกสาวจ่าประพันธ์แต่ทีนี้พอมันเป็นเรื่องราวก่อน
อืม
ก่อนที่จะมีในธี่หยดสามใช่ไหม หมายความว่าเอ้ยก่อนจะมีในธี่หยดหนึ่งหมายความว่าคนที่หายตัวไปอ่ะอาจจะเป็นน้ำเพชรเว้ย
อ่าก็มีโอกาสก็มีโอกาส
อาจจะเป็นน้ำเพชร แล้วพี่ยักษ์เป็นพระเอกไงไปช่วยจ่าประพันธ์ไง
เออ เออ
แล้วมันทำให้เกิดความรักกุ๊กกิ๊กระหว่างน้ำเพชรและพี่ยักษ์ได้เว้ย
หรือเปล่า หรือเปล่า
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วเขาเข้าไปในป่าคือแบบ อ่าตัวของน้ำเพชรอาจจะเจออาถรรพ์สิงสาราสัตว์ในป่าทำให้โดนวิญญาณร้ายเข้าสิงเว้ย
เออ
เออ
เออก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ให้โดนทำให้โดนวิญญาณร้ายเข้าสิงน้ำเพชรเว้ยแล้วก็หาวิธีในการที่จะช่วยเหลือ ช่วยเหลือลูกสาวจ่าพันธ์หรือช่วยเหลือน้ำเพชร
อืมอืม
แบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้นะอาจจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เจอชนเผ่าลึกลับเจอลัทธิอะไรอยู่ในป่า
เออมีโอกาส เออ
ที่จะช่วยคลายคำสาปนี้ในคืนพระจันทร์เต็มดวงในในคืนที่วิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้
เออ เออ
มาเป็นอังกอร์
เนาะมาเป็นอังกอร์เลยใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตาม
เออ ใช่
เมื่อกลับเป็นตัวเธอเองเฮ้ยอะไรวะ
หวาดกลัวหวั่นเกรงคนข้าม คือเอาจริงๆมันมันพอเรื่องเวลาเข้าป่ามันจะเป็นประมาณนี้
เออประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นจากแรกๆคือเข้าป่าเพื่อไปทำวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแต่ไปเจออาถรรพ์ในป่าพอกลับมาปุ๊บอาถรรพ์นั้นทำให้ดึงตัวเธอกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่งพอดึงตัวเธอกลับเข้าไปในป่าปุ๊บหายสาบสูญ
อ่า อืม
จ่าประพันธ์และทีมก็เลยต้องต้องเข้าไปในป่าเพื่อไปตามหาลูกสาวคือน้ำเพชรที่โดนอาถรรพ์ป่าดึงเข้าไป
อ่า
อ่า
มีโอกาสมีโอกาส
มีโอกาส
เพราะว่าเพราะว่าพล็อตเรื่องมันน่าจะเป็น feel feel นี้อ่า
ประมาณนี้พอเข้าไปปุ๊บก็จะไปเจออาถรรพ์หลาย ๆ อย่าง ซึ่งผมคาดหวังว่าถ้าสมมติเป็นสมิงเขาขวางแล้วก็ธี่หยดสามพอทำมาแอคชั่นขนาดนี้อะ
อืม
ผมผมหวังเลยนะ ใจผมแบบอยากให้เป็นอย่างนี้เลยนะ คือในเมื่อเข้าป่าไปแล้วอ่ะ อยากให้เจอแบบอยากอยากให้ทำเป็นหนังแซมไรมี่เลยอ่ะ Ash of Living ไอ Evil Dead อ่ะ
อ่า
ไอที่แบบบูบูกับผีเดือดๆเลยพี่ยักษ์ก็ควักลูกซองกระสุนพี่สมรยิงโป้งโป้งโป้งไปเลย
เดือดเดือดเลย
เออแบบจะต่อยมันก็ต่อยปากปากปากไปเลยไออย่างนั้นไปเลยผมรู้สึกว่า
เออ เออต้องต้องต้องเต็มอ่ะต้องเต็มอ่ะ
มันต้องเต็มมันต้องถึงคืออยากให้เห็นปืนก็ใช้เยอะๆไปเลยอ่ะ
เพราะ เออ
ไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงผีอะไรมากก็ได้คุณ
ใช่
คุณจะทำให้มันแอคชั่นแอคชั่นไปเลย
ก็เอาให้เต็มสูบเลยเออขึ้นหงขึ้นขึ้นหงขึ้นห้างอยู่กับผีแล้วก็มีพวกแต่ผมชอบนะชอบ
ใช่เต็มสูบไปเลย เออ
feel ในการที่เวลาอยู่ในป่าเนี่ยแค่เข้าป่าอย่างเดียวมันไม่ได้
อืม
ผมชอบอารมณ์ของจ่าประพันธ์ที่สุดในการเข้าป่าทุกครั้งแกจะชอบมีความรู้และมีชีวิต
แกจะมีความรู้ แกเป็นเหมือนวิกิพีเดีย
แก เออวิกิพีเดียอยู่ในป่าป่า
แกเป็นเหมือนวิกิพีเดียแห่งวงการไสยเวท
คือเวลาเข้า เออเข้าป่าจะต้องแบบนี้แบบนี้วิธีการแบบนี้รู้แม้กระทั่งว่าผีผีโป่งเป็นไงผี
เออ เออ
พายเป็นยังไงผีแต่ละผีอ่ะคือแกรู้อ่ะแล้วแกก็มีวิธีที่จะรับมือแล้วก็แนะนำพี่ยักษ์ได้ในภาคสักสองธี่หยดภาคสามธี่หยดมันเป็นแบบนี้ผมมาชอบ
เออ อืม เออ
moment แบบนี้ของพี่จ่าประพันธ์แล้ว
แล้วมันแล้วมันจะมีตัวเฟี้ยวๆในป่า มันจะมีมันจะมีตัวเฟี้ยวๆหลายๆหลายๆตัวเลยที่แบบมันจะเฟี้ยวมากชอบแบบไม่ฟังคำเตือนคนเว้ยกูไม่ฟังกูไม่ฟังใครเว้ยกูเตือนแล้วนะว่าเฮ้ย
เออ ใช่ อ่า เฟี้ยว
มึงอย่าอย่าไปฉี่พร่ำเพรื่อนะอะไรอย่างเงี้ยแกเจอเฮ้ยมึง
อ่าเออมันจะมีมันจะมี moment แบบนี้
เฮ้ยมึงเข้ามาล่าสัตว์ในป่ามึงก็เอาขี้แค่เจ้าที่เขาอนุญาตนะเว้ยที่เจ้าป่าเขาอนุญาตนะเว้ยมันจะมีพวกแบบยิงเล่นยิงมกยิงไม้
อ่า ไอ feel ลบหลู่ไอ feel ลบหลู่มันต้องมีมันต้องมีแบบนี้ให้หนังมันมีสีสัน
ไอ้ feel ลบหลู่อะไรอย่างเงี้ย เออ เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าพูดชื่อกันในป่านะเว้ยตอนกลางคืนน่ะเดี๋ยวมึงจะหลงในป่าได้นะเว้ยระวังคืออาถรรพ์ในป่ามันมีเยอะมากซึ่งไม่ว่าจะฟังกี่ทีไปอ่านข้อมูลมากี่ครั้งอ่ะทุกครั้งมันสนุกทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่
แล้วถ้ามันทำมาในรูปแบบของภาพยนตร์อ่ะ
เออ
ผมว่าโอ้โหโคตรน่าสนใจอ่ะ
มันจะต้อง cinematic ระดับหนึ่งอ่ะ
ใช่แล้วผมผมก็โหรอดูนะว่าถ้าสมมติว่าเชี่ยเพชรพระอุมาเอามาทำเป็นหนังจริงๆแล้ว
เออ มันก็คงจะเดือดนะ
สนุกขนาดไหนวะ
เพราะว่าในในเพชรพระอุมาที่เราเคยดูมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันเป็น feel แบบนี้
เราเราไม่เราคือเรายังไม่เคยเห็นเพชรพระอุมาไง
เออ
เราไม่เคยเห็นเพชรพระอุมาว่า
เออ
ถ้าทำเป็นหนังจะเป็นยังไงเคยแต่อ่านหนังสืออ่ะ
มันคงจะแบบ คงจะแบบ impact ในแบบความเป็นไทยโบราณน่ะที่เขาเราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กว่าเออป่า
เออ feel
ในปนงพงไพรมีอะไรมีงูมี
ไอ้ feel feel ใกล้เคียงกันอ่ะผมจำได้ว่า
ไพอะไรเงี้ย
feel ใกล้เคียงกันท่องท่องไปในป่าแล้วเจออาถรรพ์อ่ะคือในเรื่องอังกอร์เว้ย
เอออังกอร์
ซึ่งเป็นเป็นเป็นละครที่เด็กไทยติดกันมากติดกันมากที่สุดเลยอ่ะ
มีสองภาคด้วยเออใช่ใช่
เออแบบติดกันมากที่สุดเลยคือตอนนั้นคือต้องดูเด็กเด็กไทยทุกคนต้องรู้จักอังกอร์ร้องเพลงได้ปัจจุบันนี้ร้องได้เหมือนเพลงชาติเลยอ่ะ
อืม ใช่
เออ
โคตรตำนานอ่ะ
ตำนานมากแล้วทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเพชรพระอุมาเนี่ยมันก็คือนิยายแบบตำนานมากๆตำนานของการ การเข้าไปเจออาถรรพ์ในป่า
อืม
มันก็มีตอนแต่ละตอนแต่ละตอนว่าเป็นยังไงอ่ะการที่เข้าป่าไปมันก็เจอพวกอาถรรพ์ในป่าใช่ไหมเจอชนเผ่าลึกลับที่อยู่ในป่าเจอสิงสาราสัตว์เจอมีมีมี culture เรียกว่าวัฒนธรรมที่คนเดินป่าเขาจะมีกัน
อืม
เออเราก็เห็นว่ามีการทำในรูปแบบของหนังผจญภัย
ใช่
หลายๆแบบนะในในประเทศไทยเราอะนะอย่างอังกอร์ก็เป็นหนึ่งในละครเรื่องนั้นนะที่เห็นอีกอันนึงก็อะไรวะคอมคอม
ใช่ใช่
comedy หน่อยไอ้โกจ๋าโกจ๋าป่านาโกะ
เออโอ้ยนี่หนังหนังในตำนานเหมือนกัน
โกจ๋าป่านาโกนี่คือโอ้ยเชี่ยอะไรไม่ได้ <laughs> แต่สนุกแต่นุกแต่นุกตอนนั้นสนุกมากตอนนั้นสนุกมากนะครับเนี่ยเราเราจะเห็นว่าในป่ามันจะมีมีธรรมเนียมมีวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่ที่คนเขาทำกันแต่ผมก็ก็เห็นแล้วว่าพอธี่หยดเอามาทำตั้งแต่ธี่หยดสองอ่ะการเข้าป่าแล้วมีความแอคชั่นอ่ะสิ่งที่คนในยุคเก้าสิบยุคสองพันต้นๆได้รู้สึกกันเลยคือถ้าสมมุติว่าไอ้เพชรพระอุมา
สนุกสนุก อืมอืมอืม อืม อืม
ที่เป็นวรรณกรรมคลาสสิกของไทยเลยนะ
อ่ะ
เอามาถูกทำเป็นหนังอะส่งเร็วลงมี
เออ
reference แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่
ตัวอย่างมันต้องเป็นประมาณนี้
ใช่
มันต้องเป็นประมาณนี้เว้ยเราเราเห็นแล้วความแอคชั่นมันต้องเป็นยังไงมันถึงจะดูสนุกเว้ย
มันต้องมา feel นี้
อยากให้มีลิขสิทธิ์ไปทำ
เออ
<laughs> ยอมขายลิขสิทธิ์มาให้มาทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้มีคนมามาทำผมว่าตอนนี้มีมีแฟนๆนักแสดงไทยที่เขามีแฟนๆเป็นเป็นแฟนๆเพชรพระอุมา
อืม
มีหลายคนมาก
ใช่
ที่เขาพร้อมที่จะเคลียร์ทุกอย่างไม่ใช่มาเล่น
เออ
เขาเขาพร้อมเยอะมากคนหนึ่งที่ผมเห็นพูดตลอดนะพี่พี่ป๋อพี่ป๋อณัฐวุฒิ
พี่ป๋อ ทัศนกิจใจ
อ่าแกบอกเลยเหมือนแกบอกเลยนะว่าโอ้ถ้ากราบเลยนะถ้าสมมติมีใครแบบจะเอาเพชรพระอุมามาทำนะครับผมผมจะเคลียร์คิวทุกอย่างแล้วผมมาเล่นเลยครับผมรอเป็นผมแบบผมอยากเห็นมากเลยแล้วพินไพวันเนี่ยเป็นยังไง
เออเออ
ผมอยากเห็นแง่ทรายผมอยากเห็นตัวละครที่มันอยู่ในเพชรพระอุมาเมื่อก่อนเนี่ย่นิยายเนี่ยผมจะอ่านได้ในห้องสมุดนะเว้ย
ใช ใช
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยซื้อมาเก็บก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่ได้สนใจแต่ว่าเวลาไปอ่านในห้องสมุดแบบนั่งอ่านเฮ้ยตอนนี้เข้าไปในป่าจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะแต่มันสนุกมากเลยไอ้การการเดินป่าแล้วก็เมื่อก่อนน้าผมน้าผมก็จะจะมีมีหนังสือจักรวาลเดียวกันล่องไพรอยู่ในอยู่ในห้องน้ำโอ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์เนาะเข้าไปในห้องน้ำไม่มีไม่มีอะไรทำจะไปอ่านข้างกล่องกล่องสบู่ข้างข้างขวดยาสระผมก็อ่านวนไปวนมาจะมีหนังสือ
่ อืม อืม อ่า เอ
ล่องไพรอยู่หยิบมานั่งอ่าน
อ มันโอ้โหดูด
เพลินเพลินมาก
ดูดเวลามากนะ
เพลินมาก
เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็น
ทุก
feel ง่ายหน่อยอ่ะเปิดเปิดผ่านโซเชียลฟังเอาอ่ะฟังเอาโอ้ยผมคุณพ่อผมนี่ฟังแบบเพชรพระอุมาตอนที่อ่ะแบบ
อ่า เออ
แง่ทรายอืมอย่างเงี้ย
สนุก
ทั้งวัน
สนุก สนุกมาก
ทั้งวันเป็นนวนิยายที่ที่เราเคยแค่อ่านและฟัง
ใช่
จากในโซเชียลแต่แต่ยังไม่เคยเห็นนะครับที่เราจะได้ เห็นในมุมมองของความเป็นภาพยนตร์
อืม ใช่
ละครมีไหมไม่มี
ละครไม่มี เขาเขายังไม่เคยขายลิขสิทธิ์ให้ใครให้ทำ
ไม่มี อ่าใช่ใช่ยังไม่มีละครยังไม่มีภาพยนตร์
อา
แต่ถ้าเกิดมาทำเป็น feel แบบภาพยนตร์จริงจังเนี่ย อันเนี้ยก็น่าสนใจ
อืม
ในสมิงเขาขวางที่กำลังจะมาเนี่ย มันก็มีพื้นเพแบบ ผมว่ามันต้องมาจากเพชรพระอุมาเยอะอะ
ปีหน้า ปีหน้านะครับ อีกปีหนึ่งนะแต่ผมว่าเริ่มถ่ายกันแล้ว
เออ มีมีโอกาสมีโอกาสแล้วเราจะได้เห็นว่านวนิยายในตำนานตั้งแต่ยุคเก่า แปดสิบเก้าสิบ
อืม
ที่เราเคยอ่านเคยฟังกันมา ณ ปัจจุบันเนี่ยหาฟังได้นะในโซเชียล
อืม
มันจะออกมาเป็นภาพยนตร์แล้วมันจะเป็น feel ไหน
อืม
อ่า แล้วด้วยความที่เทคโนโลยีของการถ่ายทำในยุคปัจจุบันเนี่ย ทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยเราเนี่ยมันก้าวหน้าไปไกลมาก จนทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถรังสรรค์ความเป็นตัวละครเป็นในหนังสือและจินตนาการในวัยเด็กของเราอ่ะออกมาเป็นภาพยนตร์ได้
อืม อืม
มันจะต้องเป็นแบบไหน
อืม
เออ แล้วมันจะต้องดีเลเวลไหน แล้วอยู่ในมือของการเขียนบทผู้กำกับของใคร
เออ
เออ อันเนี้ยเราจะต้องมาดูกัน แต่ผมคิดว่าอยากให้มันมีขึ้นมา ถ้ามันมีขึ้นมาผมคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเด็กในยุค เก้าสิบ เนี่ย คนหนึ่งที่อยากจะรู้ว่านั่นมันคือยังไงวะ
เออ
ออกมาหน้าตายังไงวะแง่ไซบุคลิก
อืม
ใครมันต้องเป็นยังไงอ่ะ แล้วการผจญภัยเจออะไรในป่าเนี่ย หรือมันทำเป็นซีรีส์ก็ได้อะ
แต่จริงๆเป็นซีรีส์น่าสนใจ
ทำเป็นซีรีส์ก็ได้ ถ้าเป็นหนังคุณคิดว่ามันอาจจะไม่ได้จบเป็นตอนที่มันดูจบแบบสมบูรณ์ได้คุณทำเป็นซีรีส์เลย
ใช่ใช่ใช่เพราะนิยายมันยาวนิยายมันยาว Netflix
ลง Netflix ก็ได้
Netflix ไปซื้อไปซื้อลิขสิทธิ์เถอะ ขอร้อง
ใช่ผมจะรอดู
ไปดูผมผมอยากดูจริงๆผมผมโคตรอยากดู ผมว่ามีหลายคนด้วยอยากดู
ใช่
อยากดูเพชรพระอุมา
เออ ผมผมคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่จะต้องพูดตามตรงว่าไม่ค่อยอยากเปิดซีรีส์เท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
มันจะต้องดูยาวกินเวลา
อืม
แต่ถ้าซีรีส์ไหนสนใจเนี่ยผมเปิดดูจริงจังมาก ถ้าเป็นเป็นเพชรพระอุมานะ
เออ
ทำเลย
ทำเลย
ผมคนหนึ่งนะ เป็นคนโตน้อยๆคนหนึ่งที่ทำเถอะ
แต่แต่แต่ว่าขอแต่ขอร้องนะ ขอร้องอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติทำจริงๆนะ
เออ
ขอแบบต้นฉบับ
เออ
เป๊ะๆเลย เอาเอาจริงๆไม่
ขอความเป็นต้นฉบับ
ผมไม่ผมไม่ติดเรื่องนักแสดง
ไม่ติด
ผมไม่ติดเรื่องนักนักแสดงว่า
อืม
ว่าว่าหน้าตาจะตรงตามต้นฉบับหรือเปล่า แต่ผมขอให้เนื้อเรื่องอ่ะ
ใช่
เป็นแบบในต้นต้นฉบับ
ใช่ ขอแบบนั้นเพราะผมอยากให้มัน อยากให้ตัวหนังสือที่ผมเคยอ่านตอนเด็ก หรือสิ่งที่ผมเคยฟังพระพระอุมาในตอนเด็กอ่ะ
เออ
ออกมาเป็นซีรีส์ภาพยนตร์ที่แบบ
อืม
เนี่ย เราเคยอ่านแล้วมันเป็นแบบนี้นะ
เออ
เอาให้มันต้นฉบับ เอาให้เหมือนแบบคนที่เป็นแบบเดนตุยจริงๆที่เขาชอบอะอย่างผมอย่างคุณพ่อผมอะเอาคุณพ่อผมเนี่ย
ใช่
คุณพ่อผมเขาก็ฟัง ผมก็ฟังไปด้วยเหมือนกันอ่านนวนิยายแล้วฟังแบบ
สนุกสนุก
เออ
สนุกมาก
ขนาดจีนอะประเทศจีนสามก๊กมันยังมีเป็นหนังมาแล้วอะแล้วไทยเราล่ะครับ
เออ
มันต้องมีแล้วอะ
ต้องมี <laughs> อยากให้มีจาก
อ่ะ โคตรเชียร์เลยตอนเนี้ย
จากใจแล้วผมเชื่อเลยว่าหลายคนก็อยากให้มีนะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าสมิงเขาขวางจะเป็นยังไง
อืม
เท่าที่ผมคาดเดาเนื้อเรื่องได้น่าจะเป็นประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ อันนี้คือถ้าที่ผมคาดเดานะ
ประมาณนี้
หนังมันจะมาคืออีกปีหน้านะครับตัวอย่างน่าจะมาอีกประมาณหกเดือน
อ่า หกเดือน
ตัวอย่างกว่าจะออกมาก็ได้สักประมาณช่วงเดือน พฤษภาคม
อืม
อ่า พฤษภามิถุนาช่วงประมาณเนี้ยตัวอย่างเนี้ยเริ่มปล่อยออกมา
ใช่ใช่กลางๆช่วงช่วงแบบไตรมาสที่สอง
ใช่ใช่ใช่ของของปีหน้านะครับผม
ครับ
ก็คาดเดาว่าจะเกี่ยวข้องกับ อ่า ลูกสาวจ่าพันธุ์
อืม
เจออาถรรพ์โดนลักพาตัวเลยสักอย่างหายเข้าไปในป่าจ่าพันธุ์กับพี่ยักษ์ก็เลยมารวมทีมกันกับคนอื่นๆมีพรานป่าโน่นนี่นั่น
อ่า อ่า จะได้เห็นลูกสาวแกก็ครั้งนี้แหละ
อ่า แล้วก็เดินทางเข้าไปในป่า ก็ลูกลูกสาวหน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะคิดได้แล้วครับว่า อ๋อ คงไม่ได้พ่อมาแล้ว <laughs> ลูกสาวน่าจะได้ทางแม่
เออ แล้วอยากเห็นแม่เลยนะ
<laughs> เนาะ อยากเห็นแม่เลย <laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับ
เออโอ้แต่จ่าประพันธ์นี่เขาก็อื้อหือนะปั้นมาดีปั้นมาดี
นะ ปั้นมาดี ปั้นมาดีนะครับก็อยากจะเห็นความแอคชั่น
นะฮะ อืม
ที่มันมากขึ้นเวลาเข้าป่า อยากเห็นตัวละครที่มันแบบกวนๆ
ใช่ อ่า
กวนๆ เปิ่นๆซ่าๆอ่ามันมันมันจะมี
เปิ่นเปิ่นสายลบหลู่สายเฟี้ยวอ่ะให้มันเป็นแบบองค์ประกอบให้มันครบครบ
มันจะมีมันจะมี มันจะมีแน่นอนอยู่แล้วครับ ตามตามเรื่องเล่าเพื่อให้เรื่องมันดูสนุกสนาน
เออ อ่า
ไม่งั้นเข้าป่าไปเฉยๆ มันเดินตามทางเฉยๆ ขึ้นห้างนอนทำตามกฎอย่างเดียว มันก็ด
ไมู่ได้
ธรรมดาเกินไปดูธรรมดาเกินไป
มันดูมันดูไม่มันดูธรรมดา
อืม เพราะงั้นก็
อืม
ก็จะมี ผมว่ามี มีแน่นอนอ่ะ ไอ้ประเภทที่แบบว่าจะ จะสู้กับเสือสมิง แล้วอนุญาตให้เสือสมิงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมว่ามีเหม่อๆพี่ยักษ์เป็นคนอนุญาตเองก็ได้ เพราะว่าเสือสมิงแปลงร่างเป็นลูกสาวจ่าประพันธ์
เออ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 เป็นไปได้เป็นไปได้มันต้องมีมุมแบบไซโค
เออ อาจจะเป็นอย่างนั้น อ่าใช่
ไซโคเนติกทางทางทางแบบภาพทาง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้ให้คนเข้าป่าเขาจะต้องมีสติอ่ะ
ใช่ใช่แต่ผม
เออ
ผมยังไงผมก็คาดหวังอยากเห็นพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์แล้วก็ทีมที่เข้าป่ารัวกระสุน
อืม เออ
แบบปังปังปังเลยนะปังปังปังเลยอ่ะ
หรือไปเอาแบบพวกเพื่อนทีมเป็นทหารมาร่วมรบมามาลุยป่ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เจ็ดประจันบานนะ
เออ นะผู้กอง
<laughs>
ผู้กอง
ไอ้ผู้กอง พี่ปังมาก็ฮาดีเหมือนกันนะ เออ
มูดมูดหนังจะเปลี่ยนไปเลยนะถ้าเอาตัวละครนี้มา mood หนังจะไม่ใช่ความแอคชั่นสยองนะ
เออ
mood หนังจะเป็น action comedy ทันที
action comedy อย่างเดียวแต่แต่ผมว่ามันมันจะมีความ
ทันที
horror action horror แบบนี้ผมว่าโอเคนะ
อืม
ภาคสามอะทำออกมาโอเคละ
อืม
เรื่องของความแอคชั่น
อ่าแอคชั่นนี้ให้คะแนนดีเลย
ความ อ่าถ้าสมิงเขาขวางทำออกมา น่าจะแฟนตาซีไปเลย น่าจะออกออกแฟนตาซีไปเลย
อ่า เอาให้มันสุดไปเลย
ใช่ ใช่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 แล้วก็ข้อคาดหวังว่าจะมีเรื่องต่อๆไป อย่างพวกกระสือ
อ่า
อะไรเงี้ยก็อาจจะมีมาได้นะครับ กระสืออาจจะเป็นช่วงขั้นกลางระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสอง
อืม
เท่าที่ผมแบบลองลองลองคิดนะอาจอาจจะเป็น spin-off แบบนั้น เพราะผมเชื่อเลยว่าจักรวาลธี่หยดอ่ะ
เออ
มันสามารถขายได้ มันยังขายได้เรื่อยๆนะครับมันจะมีในจักรวาลธี่หยดมันจะมีอีกหลายเรื่องเลยทั้งสมิงเขาขวางใช่ไหมมีธี่หยดมีอ่า
ขายได้ ใช่ใช่
กระสือ
อืม
กระสืออะไรวะ
พวกผีไทยโบราณ
กระสืออะไรสักอย่างอ่ะ เออมีมีปอบปอบตะพวงก็ได้นะ
เออ
จริงๆปอบตะพวงก็ได้นะ
ใช่
เออสามารถ spin-off เรื่องราวได้เยอะมากเลยก็อยู่ที่ตัวเราเองอะว่า สามารถรับได้มากขนาดไหน แต่จริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเหมือนนิยายนะ
เออ
ผมไม่อยากไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อย่าง
เอาเอาแค่เป็นแบบบอร์ด story มา on จากอินจากเรื่องราวต่างๆในนวนิยายก็ได้
อ่า อ่าใช่ ใช่เหมือน เหมือนธี่หยดอะ ใจหนึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันเหมือนกับกับต้นฉบับที่เขาเล่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะใจหนึ่งผมอยากให้มันแปลกให้มันฉีกไปเลยเหมือนธี่หยดสองทำไมคนดูชอบมากเพราะว่า
อืมอืมอืม อ่า
เราไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเป็น reference มันเลย นอกจากคำว่าธี่หยด
เออ
แค่นั้นเองกับผีชุดดำแล้วก็ครอบครัวตัวยอ
ใช่ อ่า
เขามา fight กันคือแบบพอธี่หยดสองมันเลยเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆ อืมนั่นแหละครับ
success success
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ลงตัวที่สุดก็เนี่ยแหละนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วย น่าจะปีหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝากเอาไว้ก่อนกับธี่หยดสามใครยังไม่ดูรีบไปดูกันซะนะครับสนุกจริง
ปีหน้า ใช่ นะฮะ สนุกแอคชั่น
เคยใครใครจะบอกว่าไม่สนุกหรือว่าใครจะอะไรยังไง ถ้าคุณยังไม่ได้ดูด้วยตัวเองอ่ะ คุณพูดไม่ได้หรอก
อ่า มันเป็นปัจเจกบุคคลครับ
ถ้าคุณจะ ถ้าคุณจะดูถ้าคุณแบบบอกว่าไม่สนุกคุณก็ต้องไปดูก่อน ว่ามันไม่สนุกแบบไหน
อ่า ใช่เรา
อ่า
เราจะเป็นคนตัดสินนะอย่างอย่าง
เราเป็นคนตัดสินเอง
ต้อง ต้องกล้าพูดก่อน ออกตัวก่อนว่า เมื่อก่อนผมก็เป็นคนดูหนังจริงจังคนหนึ่งอะ แล้วคาดหวังไว้สูงมาก
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าการดูภาพยนตร์มันเป็นสื่อบันเทิงชนิดหนึ่งที่เราสามารถไปเสพได้
อืม อืม อืม
เราจะดู เมื่อก่อนเราเคยพูดกันว่า เราจะดูหนังที่ไม่ใช่เป็นแนวนักวิจารณ์แล้ว เราจะดูหนังเพื่อความบันเทิง แล้วมันตีแผ่ให้คนได้เห็นว่า เออ ดูแล้วมันดียังไง
มันดียังไง
ดูแล้วรู้สึกยังไง
อืม
เออ ดูแล้วเราจะได้โมเมนต์แบบไหนเนื้อหาสื่อของหนังอะไร
ใช่
คือสิ่งที่เราได้คำตอบกันสองคนคือ ดูหนังแล้วเรื่องเนี่ย ผู้กำกับอ่ะจะสื่ออะไรให้คุณ
จะสื่ออะไร
บาง บางเรื่องอ่ะ เอาเราดูเรื่องเดียวกันเนี่ย เรายังให้คำตอบคนละมุมเลย
แต่ได้คนละมุมนะ ใช่ ให้คนละมุมนะ
เรื่องนี้คุณรู้สึกไง ผมให้คำตอบแบบนี้
อืม
คุณศิวาให้คำตอบแบบนี้คุณก็เหมือนกัน
ใช่
ถ้าคุณดูหนังอย่างธี่หยดดูมะหมาดูอะไรก็ตาม คุณจะได้คำตอบของคุณเองว่า
อืม
หนังอ่ะมันอยากจะสื่ออะไร ไม่ใช่ดูเพื่อไปวิจารณ์ว่า มันไม่ดีอย่าไปดู
อย่าอย่าไปติด อย่าไปติดแบบนั้นไม่ไม่สนุกหรอก
ใช่ครับ
คุณจะดูหนังไม่สนุก
ไม่สนุกใช่ ผมรู้สึกว่าดูหนังไม่หนุก
คุณจะดูถ้าถ้าคุณดูหนังเพื่อวิจารณ์อ่ะ คุณจะติดเรื่องของการดูเพื่อจับผิดอย่างเดียว
ใช่ใช่ถูก
คุณแล้วแล้วคุณจะเป็นคนไม่มีแนวทางของตัวเองเลยแล้วคุณจะติดเรื่องของการแบบใช้คำว่าอะไรหิวแสงอ่ะเหมือนเหมือนคุณจะต้องวิจารณ์เสียหายหายเพื่อให้ให้คุณได้มีคนมามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับคุณเยอะๆมันมันไม่ดีผมว่ามันมันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องสำหรับการดูหนังอะหนังก็ทำมาเพื่อความบันเทิงอ่ะ
ใช่ครับ อา อืม อืม เพื่อความบันเทิง
คุณก็ต้องดูเพื่อความบันเทิงก่อนเป็นอย่างแรก
ใช่ มันถึงมีหมวดหนังแอคชั่น
อ่า
horror comedy อ่า
ใช่
ทุกอย่างเขาจัดมาให้เราดูเพื่อเป็นสื่อสื่อนั้น
อืม
แต่แค่เป็นศิลปะศิลปะแบบหนึ่งที่ผู้กำกับเขาจะสื่อออกมาให้คุณเป็นรูปแบบหนังและภาพยนตร์นะฮะ
ใช่ ใช่
ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในธี่หยดสาม
อืม
ที่กำลังอยู่ในโรงในอินโรงในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็มะหมาที่กำลังจะเข้าอ่ากู๊ดบอยด้วย
อืม อ่ากูดบอยมาหมาเห็นผีแล้วก็ทรอน
ทรอน
เอลเลส
อ่าเดี๋ยวจะไปดูนะฮะ
เดี๋ยวจะไปดู
อันนี้ขอบคุณเมเจอร์นะ
สัปดาห์นี้ไปดูหนังเยอะมากเลยเนี่ย
เออจริง
เออ
จริง
สัปดาห์นี้ดูหนังเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้เมื่อวานนี้ผมนี่กลับจากกรุงเทพมาโคราช ผมถึงโคราชผมรีบมาดูหนังก่อนเลย จริงๆผมตั้งใจมาก
<laughs>
เพราะคนที่ชอบดูหนังมันก็จะได้แบบ
เออ
มันเป็นความชอบไง
มันเป็นความชอบเป็นความชอบ
นะฮะผมก็คิดว่าพวกคุณทุกคนที่ติดตามเพจของเราอ่ะ ชอบเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วคุณก็ลองไปดูในแบบที่เป็นคุณดูเอง
อืม
มุมมองคุณ ปัจเจกบุคคลของคุณ
ปัจเจกบุคคลมาก
ล้อลองมาคอมเมนต์กันดูว่าเอ้ยผมมีแนวคิดแบบนี้
อืม
เออในคอมเมนต์แบบน่ารักคุยกัน
ใช่ แต่ผม แต่ผม อันนี้อย่างหนึ่งนะ อยากให้อธิบายให้ได้ว่าชอบไม่ชอบเพราะอะไร อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางของพวกเราเลยแล้วกัน
อืม ใช่ใช่
เนาะ เวลาที่เราจะอธิบายว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะอะไรอะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าชอบ ชอบเพราะอะไร ชอบธี่หยดสามเพราะอะไร
อ่ะ อ่ะ
ไม่ชอบเพราะอะไร
ใช่
อ่า มัน มันจะมีหนังหนึ่งเรื่องมันจะมีทั้งจุดที่เราชอบและไม่ชอบอยู่แล้วครับ
ถูก ใช่ครับและและเราอะ
อืม เพราะงั้นถ้าแต่ว่าเราขอให้เราอธิบายให้ได้ว่าเพราะอะไร
ใช่ใช่แล้วเราจะเคารพการตัดสินใจคุณว่า
อืม
เนี่ยคุณคิดแบบนี้กับหนังเรื่องนี้นั่นเท่ากับว่าอ๋อคุณคิดแบบนี้นะในสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบแต่เราจะไม่ไปตัดสินว่าคุณบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ดีไม่ครับไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคือความคิดในแต่ละบุคคลเราก็บอกได้เหมือนกันว่าเรื่องนี้ดียังไงเรื่องนี้ไม่ดียังไงในมุมของเราแต่ไม่ใช่มุมของภาพรวมของหนังเพราะมันคือสื่อบันเทิงครับก็ฝากกันด้วยนะครับกับเรื่องราวของเราแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กิจกรรมการร่วมสนุกของเพจ
อืม อา อืม อืม ใช่แล้ว อืม
Talk Buster นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เราจะมีเรื่อยๆนะในเรื่องของหนังรอบสื่อมวลชนที่เราจะให้ร่วมสนุกกันนะครับนี่เราจะโพสต์นะเป็นรูปแอดแล้วก็มีสิทธิ์ในการร่วมสนุกดูหนังฟรีกับพวกเราหนึ่ง
มีเรื่อย ๆครับ อา ใช่แล้ว
หนึ่งตั๋วหนึ่งใบเนี่ยเอ่อหนึ่งสิทธิ์ได้ตั๋วสองใบ
อืม ได้สอง ที่นั่ง
อ่าได้สองที่นั่งเลย
มีน้ำมีพ็อปคอร์นด้วย
อ่าได้ฟรีด้วยนะครับก็มาดูที่เมเจอร์โคราชของเรานะฮะก็รอติดตามกันไว้ได้ว่าเรื่องต่อไปกิจกรรมต่อไปแล้วก็ข่าวสารต่อไปของเราสองคนเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะแน่นอนว่ามีมาเรื่อยๆแน่นอน
อ๋อ อืม อืม อืม
อ่าเราทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มจะต้องต้องการหาทีมเบื้องหลัง
ทุกวันนี้ทำเองเกือบหมดเลย <chuckles>
handle เอ้ยคุณทำแบบนี้ผมทำแบบนี้แต่พยายามเสิร์ฟให้คุณทุกคนได้เห็นแล้วก็ความเคลื่อนไหวของโลกภาพยนตร์และก็หนังต่างๆทั้งไทยและเทศนะครับก็จะสืบเสิร์ฟให้คุณได้เห็นกันตลอดนะฮะในช่วงจากนี้ต่อไป
เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Talk Buster พวกเรา
ครับ
สอง คนครับ